คุณพล play and learn together สวัสดีค่ะ วันนี้ขุนพลจะมารีวิวที่ต่อลูกแก้วนะคะจะเป็นแบบนี้ ซื้อมาจากร้านไดโซ ที่เซ็นทรัลเวสเกต นี่
นี่คือ Balance Tree
Balance Tree เจ๋งมากเลย Balance Tree เนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ มีลูกเต่าแล้วก็มีลูกแก้วมาให้เราด้วย เฮ้
ทำไมถึงว่าเป็นลูกแก้วอ่ะ
ลูกเต๋า
อัน
ลูกเต่า
นี้
เป็น
ลูกแก้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวต่อ
ตัวต่อถ้า
ตัวที่วาง
ก็เป็นที่วาง
โอ้ โอ้ นี่แม่โห
มีสีสี
ว่าแบบนี้ได้ด้วยแม่ดูดิ
อันนี้ขอออกก่อนนะ
ต้องประกอบอันนี้ก่อนเป็นต้นไม้
อ๋อค่ะต้องประกอบเป็นต้นไม้ก่อน
ประกอบ โอเค
เป็นประกอบ เป็นประกอบอ๋อค่ะ
จะเอาสีอะไรวางก็ได้นะ โอ้จะต่อยากไหมนะ
ก็วาง
คุณจะเอาสีอะไร
เอาสีอะไรก็ได้นะ
ก็เลือกคนละสี
มาปล่อยยิงฉุบก่อนว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาสี โอเคแล้วก็ไปยิง
มายิ่ง
โอน้อยออกสิ
เล่น3คนใช่ไหม
สามคนโอน้อยออกโอน้อย
ใครออกได้ก่อนใช่ไหม
ใช่โอน้อยออก คนออกก่อนได้
ปากกระเป๋ายิงฉุบโอ้ย
ดี เป็นสีเขียว
แม่คนสุดท้ายเลย
แยกสีออกหน่อย
ทำไมต้องแยกอะลูก จะได้รู้ว่าของใครเป็นสีของใครเหรอ
เพราะว่า ใช่
ใช่
อันนี้ของ ลูกเต๋าใช้ด้วยกันนะคะเพราะว่ามันมีสีเหลือง
แล้วสีเหลืองล่ะ
เอา
ก็เอาไว้หมดแล้วค่อยนี้
แล้วสีเหลืองใครจะวางก็ได้ผลได้ไหมผล เพราะสีเหลืองเป็น
ของกลาง
ของตัวกลาง
โต๊ะโยกเยก
โต๊ะโยกเยกไม่เป็นไร
อ่ะคนแรก
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนต่อแล้วมันล้มคนนั้นคือแพ้ใช่ป่ะ
ใช่
หนึ่ง
หนึ่ ง
ต้องใช้มือจับด้วยเหรอ
ต้อง ต้องไม่จับสิลูกไม่เป็นไร
เขาห้ามใช้มือจับนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็เป็นเด็ก
ไม่เป็นไร
เว้ยสี่เลย
กลัวมัน
สี่
อะไร
Balance Tree ต้นไม้แห่งสมดุลใช่ไหม
ใช่ ไปขอ
ไม่มีภาษา How to play ภาษาอังกฤษไม่มี
เย่
โอ้มองยิง
ต่อไปตามแม่ อุ้ยง่ายอ่ะต่อไปตามแม่ครับ
ใช่ครับ
3
คุณอย่าเอามืออันนี้ เอามือไว้บนโต๊ะให้แม่ เดี๋ยวให้แม่
3อัน
โต๊ะมันจะสั่น
ขอบคุณ
ต่อไปตาพลครับ
สี่
สี Balance นะ
ต้อง balance นะลูกต้องคนละฝั่งนะ
ต้องอีกฝั่งหนึ่งเลย
<laughs> ว้าย
แม่บุญเพ
มาฝั่งนี้มันสิ balance คือให้มันเอียงให้มันสมดุลนะลูก
อ่ะไม่เป็นไรลอง
เทียใหม่
อ่ะได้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 เอา
อ่าได้แล้ว
เออ
เอาเอาคือแพ้แล้วเหรอ
ก็คือต้องเก็บเอาใหม่ก่อน
ทำหล่นแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่
อ้าวนี่คือเล่นใหม่เหรอต้องเล่นใหม่เหรอคะอ๋อเมื่อกี้ซ้อมก่อนละกันเนาะ
ใช่เมื่อกี้ซ้อม
อืม แม่จะบอกเทคนิคให้นะก็คือเราต้องวางแบบเหมือนกับ
วางฝั่งตรงข้ามกัน
ฝั่งตรงข้ามกันอย่างเงี้ยมันจะ balance โอเคไหม
โอเค
อืม
เขาไม่ได้เฉยๆใช่
ทีนี้เมื่อกี้ซ้อมใช่ไหมครับทีนี้เอาจริงนะ ทำไมต้นไม้มันเอียงกัน อ้าว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วลูก
โอ้
มันแค่ไม่ค่อยอยู่เฉยๆทีนี้มาใครคนคนแรก ไหนคนนับเลขเอง
เพราะว่า คนเอาน้อยออกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่คนออกก่อนได้เป็นคนแรก
สาม
เอาไปไว้กับตัวเองเยอะคือตัวเองอาจจะได้วางเยอะใช่ไหม
สอง สาม
<laughs> อ่ะให้พ่อ
ทำไมทำอย่างนั้นนะลูก สาม
สาม
ทุกคนจะลงไหมเนี่ย
นี่เริ่ม balance แล้ว
เริ่ม balance ขึ้น
ถ้าเกิดใครทำล้มอีกทีนี้เราต้องมีบทลงโทษ
ลงโทษคือโดนต
สาม
คือีโดนนี่ดีดมะกอกนี่
อ้าว
ดีไหมอ่ะตามแม่ตามแม่
ตามแม่
คนเป็นกรรมการนะ
โอ้ย
มันปกติ
เดี๋ยวให้แม่เล่นรวมกันนี่แหละ สองโอ้
หนึ่ง
โหหนึ่งดีอ่ะ วางค่อยๆลูก
ค่อยๆวาง
วางข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
เออ
balance นะ
balance ใช่ไหม
ห้า
คนกลายเป็น
ห้าเลย
balance แล้วใช่ไหม
คอยดูนะพ่อจะล้มแน่เลยพ่อได้ตั้งห้า ทำนี้ต้องทำต้องปากกระซิบ อ้าวหมดเลยเหรอถ้าเกิดพ่อหมดพ่อขอสีเหลืองพ่นหน่อยนะ
ก็เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนสลับกัน
ได้ได้ได้พ่อ
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
ต่อ ไปตามแม่นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนลูก
ระวังโดนต้นไม้นะครับอ่ะแม่มา
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
สีเขียว
อุ้ย
แม่ห้าเหมือนกัน
ห้าใช่ไหม สบายมากอุ้ยแม่ว่าอันเนี้ยมันเสมออยู่แล้วล่ะ ไม่มีใครแพ้หรอกเพราะว่าเรารู้เทคนิค สองแล้วนะ สามน่ะ สี่ ห้า สีสวยมากเลยหนึ่งโอ้โหคนได้แต่หนึ่งตลอดเลยอ่ะ
หนึ่ง มันวางซ้อนทับอันนี้ได้อีก
อ๋อมันวางซ้อนกันไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละครั้งลูก
อย่าเพิ่ง มันหนึ่งแล้วไงลูก
หนึ่งก็คือหนึ่งอัน
สอง
พ่อขี้โกงไหมเนี่ยได้แค่สองเอง
หนึ่ง
อ้าวอ้าว
สอง
โหเราสมดุลมากอ่ะ สาม หนึ่ง
สาม
สอง <laughs> โอ้ยตรงเป๊ะเลยอ่ะ
สา
เอาตรงไหนดีอ่ะ
ม
สามอุ้ย
หก
หกเอาไปหมดทุกอันเลย
ให้ผล
พูดไหม
หนึ่ง
เอาตรงอันใหม่ด้วยทีนี้
มีฝีมือนะ
สอง สาม สี่
วางแรงกัน
ได้
ห้า หก อ้าวแม่
โอเค เย่
เอ้ย
ดิดมือ
ดีดมะกอกเขาเรียกว่าดีดอะไร
ดิดมะกอก
ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ขุนพลเคยเล่นไหมขุนพลเกิดทันไหมทำอย่างนี้นะ แม่จะเอาเบาๆก่อนนะครั้งแรกหนึ่งสองสาม
โอเค จบแล้วค่ะ
เย้เก่งมากบ๊ายบา
โอเค บ๊ายบาย
ย สนุกไหม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย